สวัสดีครับ วันนี้นะครับ YH 700เอามาส่ง2คันนะครับ ที่พลัดสาขากันทรลักษ์ ลูกค้าสนใจแวะมาเบิ่งได้นะครับเด้อ วันนี้มาฮอดนะครับ2คันนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเอาลงรถครับผม อยู่พลัดการเกษตรสาขากันทรลักษ์ครับผม ถนนกันทรลักษ์วารินนะครับ รุ่นนี้รุ่นขายดีเลยครับ YH 700ตอนนี้นะครับ YH 700ลงจอดเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้นะครับ YH 700ของเขามี2คันนะครับ และ85แรงครับผม อยู่ข้างบนครับ สำหรับลูกค้าสนใจแวะมาสอบถามได้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทำให้นะครับเด้อ สวัสดีครับผม